คุณรู้ไหมครับว่าการมีวินัยเนี่ยคือการสร้างอิสรภาพให้กับตนเองนะฮะคุณไม่ต้องการแรงจูงใจหรอกนะคุณต้องการวินัยครับ นี่คือคำพูดของ jockowillink นะอดีตหน่วยซิลของสหรัฐนะครับ ผู้เขียนหนังสือชื่อดัง Extreme Ownership นะฮะซึ่งมีชื่อภาษาไทยว่านำธุรกิจด้วยวิธีคิดแบบซิลนะนำแล้วต้องชนะครับ เขาพูดว่า discipline equals freedom นะก็คือวินัยมีค่าเท่ากับอิสรภาพนะเขาบอกว่าให้ลองคิดดูนะฮะถ้าคุณต้องรอแรงจูงใจทุกครั้งก่อนจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะเสียโอกาสมากมายนะฮะวินัยเนี่ยทำให้คุณไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกวันครับ แค่คุณทำมันแล้วผลลัพธ์จะตามมาเอง ถ้าคุณมีวินัยในการตื่นเช้านะทำงานนะฮะด้วยความขยันนะออกกำลังกายนะโดยไม่ต้องรอให้รู้สึกอยากทำเนี่ยคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่านะโดยไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจที่มาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปครับ เลิกพึ่งแรงจูงใจแล้วสร้างวินัยตั้งแต่วันนี้เริ่มเลยครับ